อ่ะสำหรับใครนะครับที่เจอเครื่องค้างแล้วคัดไม่ได้นะครับของเครื่อง iPhone นะ iPhone รุ่นใหม่ๆนะถ้าเกิดมันค้างแบบนี้นะครับกดอะไรก็ไม่ได้แต่หน้าจอก็ติดค้างอยู่นะครับวิธีการแก้นะครับค้างโดยโปรแกรมมันเนี่ยนะครับวิธีการแก้คือเพิ่มเสียงทีนึงลดเสียงทีนึงนะครับแล้วก็กดปิด กดปุ่มเนี้ย ค้างไปเลย อ่าอาจจะดับไปนะครับแล้วก็คาวจนมันติดขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าติดมาใหม่นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งแล้วก็ดูว่ากดได้หรือเปล่า คือค้างโดยโปรแกรมหรือโปรแกรมมันมีปัญหาค้างเครื่องค้างทำแบบนี้ก่อนนะก่อนที่จะไปให้ช่างซ่อมแบบนี้ก็ประหยัดนะครับไปหาช่างเผื่อเสียเงินนะ <laughs> โอเคกดได้แล้วครับเนี่ยเห็นไหมอ่า ลืมบอกไปนะไอ้วิธีที่แก้แบบนี้นะครับถ้า iPhone เราจอมืดไม่เห็นภาพอะไรเลยแต่มีเสียงการทำงานลองทำแบบนี้ก็ได้นะครับบางเครื่องก็จอขึ้นติดมาเลยนะครับที่ร้านผมเจอบ่อยๆไปลองทำดู